สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมา ล้างคาบูเครื่องตัดหญ้า GX35 นะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นะครับเมื่อถอดคาบูออกแล้วนะครับ ให้ ขันน็อต ตัวนี้ออกนะครับ สองตัวนี้ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างสี่ตัวนะครับ เมื่อถอดออกแล้วนะครับ เอาลงไปแช่ในเบนซินนะครับ จากนั้นนะครับก็ถอดด้านบนออกนะครับ ระวังสปริงตัวนี้หายนะครับ ถ้าไม่มีปั้มลมก็ ใช้โซแนกนะครับ ฉีดเข้าตามรูนะครับ เมื่อฉีดออกแล้วนะครับก็หากระดาษมาวางไว้นะครับ เดี๋ยวจะล้างน้ำมันเบนซินอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ล้างๆออกก็พอนะครับ ก็วางไว้ ในกระดาษสะอาดนะครับ แต่ตัวนี้ก็กดไว้นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำมัน ฉีดโซโซแนกนะครับเข้า ตามรูต่างๆนะครับ ปั๊มลมก็ เช็ดให้แห้งนะครับ ล้างด้วยเบนซินนะครับเช็ดให้แห้งแล้วก็วางไว้ครับ จากนั้นก็พวกที่ ฉีดโซแนกนะครับมาล้าง มาล้างน้ำมันออก เอาไว้ให้แห้งนะครับ พวกนี้ก็ล้างออกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเข็ม จูนน้ำมันนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกเร่งนะครับของคาบูรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป วิธีการจูนนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับเข้าไป สามารถดูได้นะครับแต่ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ หลังจากที่มันแห้งแล้วนะครับหรือมันหมาดนะครับเอาใช้กระดาษ ซับซับซับน้ำมันออกนะครับ ระวังอย่าให้มันสกปรกนะครับ อย่าลืมสปริง ตัวเล็กตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผ้า ผ้าปั๊มคาบูนะครับ ใส่เข้าไปตาม ร่องของมันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ ตัวเข็มน้ำมันนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วย ผ้าตัวตัวกดเข็มน้ำมันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยวาล์วแยกนะครับ ตัววาล์วแยกน้ำมันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย ยางแยกนะครับ น้ำมัน แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ขันน็อตยึดนะครับให้แน่นนะครับ ถ้าเป็น คาบูใน ลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถ ล้างแล้วก็จูน แบบในคลิปที่ผมบอกได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วย ลูกเร่งนะครับ นี่ครับ ระวังฝุ่นเข้าไปติดตามนี้นะครับ ตามลูกเร่งตัวนี้นะครับ ระวังไว้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการล้างคาบู ของ GX35 รุ่นนี้นะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับกับ รุ่นที่ ตัวเองมีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีการล้างคาบูของ GX35 นะครับ ก็ เดี๋ยวจะใต้คลิปนะครับ จะมีวิธีการจูนนะครับ อยู่ข้างใต้คลิป ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ